สวัสดีครับทุกคน ดรดอยเป็นไทยนะครับ ก็สวัสดีวันจันทร์ที่เท่าไหร่เนี่ย วันจันทร์ที่ สิบสอง นะครับ เดือนพฤษภาก็ห่างหายไปช่วงหนึ่งนะครับ เพราะว่า ธุรธุระ จะจะบอกว่าแบบธุรกิจ คือธุรกิจนะภาษาภาษาคนเหนือนะครับ ก็คือว่ามีธุระเยอะนิดหนึ่งครับช่วงนี้ก็ เอาละวันนี้ก็มาทักทายแล้วก็คุยกันหน่อยก็คงไม่พ้นเรื่องความรักนะครับ <laughs> ความรักความสัมพันธ์เนาะก็ อันนี้เป็นอะไรเป็นพื้นที่ใจหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะทำงานแล้วก็ดูแลแบบอะไรช่วยเหลือทุกคน <laughs> คนรอบข้างและตัวตัวเราเองนะเพราะว่าเรื่องความรักความสัมพันธ์เป็นเรื่องที่เขาว่าไงบางทีเก่งมาจากไหนเนี่ยเราก็แพ้แพ้ใจตัวเองแพ้แบบว่า แพ้ในเรื่องเนี้ยแพ้ในส่วนนี้ของชีวิตนะแต่ว่าไม่ได้หมายว่ามันเป็นสิ่งที่อุ้ยแบบยากเกินไปที่จะมีแบบรักที่ดีหรือมีความสัมพันธ์ที่แบบว่า ส่งเสริม เอ่อสุขภาวะอะไรเงี้ย health health healthy healthy relationship อะไรเงี้ยหรือว่าเอ่อส่งเสริม well being ของเราครับมันมันไม่ได้คือแบบมันท้าทายครับแต่ว่ามันมันเป็นไปได้เนาะก็วันนี้จะมาคุยนิดนึงคือหลายครั้งเวลาที่เราคิดถึงเรื่องความสัมพันธ์นะครับเราก็จะบอกว่าโอ๊ยทำไมเอ่อ รักกันตอนแรกๆก็แบบดูดีอะไรเงี้ยแบบผ่านไปแป๊บนึงหมดฮันนีมูนแล้วทำไมมันไม่ราบรื่นเลยหรือว่าทำไมเราพูดกันไม่เข้าใจกันเลยทำไมทำไมความรักมันไม่ดีแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าถ้ามันดีมันต้องราบรื่นถ้ามันดีเราต้องเข้าใจกันแบบเกือบทุกเรื่องหรือทุกเรื่องเสียงครับอันนี้ซึ่ง พอเรา มีเป้าหมายที่จะให้ความสัมพันธ์เราเป็นเรื่องของหนึ่งคือราบรื่นสองต้องเข้าใจกันเกือบทุกเรื่องเลยครับอันเนี้ยครับสองตัวเนี้ยคือตัวสร้างปัญหาละถามว่าทำไมสองตัวนี้หรือว่าความคิดสองอันนี้ถึงเป็นตัวสร้างปัญหาเพราะว่าในธรรมชาติของมนุษย์นะครับของเราเนาะคือ ความราบรื่นนะครับหรือว่าทุกอย่างที่มันดูเป็น smooth ทั้งหมดเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าเป็นสิ่งที่ดีก็ได้นะครับเช่นว่าถ้าเราทำงานโดยไม่มีปัญหาอะไรเลยเนี่ยเอ๊ะตกลงงานนี้มันเป็นงานที่เหมาะสมกับเราไหมเงี้ยเพราะสุดท้ายเราก็จะเบื่อใช่ไหมก็แบบทำทุกอย่างก็ได้แต่ว่าถ้ามันมีความท้าทายมันมีโจทย์ให้เราได้แก้ไขเราก็รู้สึกตื่นตัวเราก็รู้สึกที่จะแบบ ชอบแล้วก็เป็นตื่นเต้นอะอยากจะทำแปลว่าความราบรื่นเนี่ยเห็นไหมครับว่าในแง่ของการทำงานเนี่ยก็ไม่ได้แบบที่จะแบบดีเสมอไปไงและอย่างหนึ่งเนี่ยบางทีความราบรื่นในความสัมพันธ์นะเขาบอกว่าถ้าเรามีถ้าทุกคนอะถ้าทุกคนในที่ทำงานชอบเราถ้าทุกคนในที่ที่แบบที่ในกลุ่มเพื่อนถ้าทุกคนชอบเราหมดเนี่ยแปลว่าเรามีปัญหาละ ดังนั้นคืออันนี้ไม่ได้หมายว่าใครดีหรือไม่ดีนะครับหรือว่าแบบว่าอยากจะสร้างความแบบว่าอะไรร้าวฉานเนาะเพียงแต่ว่าถ้าทุกอย่างมันดูเรียบไปหมดราบรื่นแบบแปลว่ามันอาจจะมีบางอย่างอ่ะซ่อนอยู่เก็บเอาไว้อยู่อันเนี้ยเราต้องไปหาว่าดังนั้นเนี่ยการราบรื่นหรือว่าแบบว่าผิวน้ำที่มันเรียบๆเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าทุกอย่างมันจะแบบข้างข้างใต้อะมันจะดีนะอันนี้เราต้องแบบค่อยๆไปเสาะหาเนาะ คือในเรื่องความราบรื่นคือว่าบางครั้งเนี่ยความราบรื่นไม่ได้แสดงว่าความรักเราเนี่ยดีเสมอไปแล้วบางครั้งเนี่ยการที่มีปัญหาเล็กๆน้อยๆมาให้ช่วยกันแก้ไขอ่ะก็จะเพิ่มข้อที่สองที่เรามองหาความเข้าใจเพราะถ้าราบรื่นไปหมดเขาเขาพูด เขาชี้นกเป็นนกเขาเขาชี้นกก็เราก็บอกว่านกเขาชี้ไม้ก็บอกว่าไม้แล้วตกลงความคิดทั้งหมดเนี่ยในความสัมพันธ์เป็นของใครกันอ่ะ เห็นไหมครับว่าถ้าเราแค่มองหาความราบรื่นความเข้าหรือว่าการแบบลงรอยกันทั้งหมดก็แปลว่าบางครั้งอ่ะเราอาจจะใช้ชีวิตอ่ะหรือว่าอยู่ในความรักน่ะ เพราะว่าความคิดของแค่ฝ่ายเดียวครับเวลาที่มา อยู่ความรักนะแล้วก็มาเป็นทีมเดียวกันเนาะก็สองคนสองสองคนก็เป็นทีมเดียวกันแต่ว่าหลายครั้งเราดูว่าพอเราอยากจะให้ราบรื่นอ่ะปรากฏว่าเราไม่ได้เป็นสองคนในทีมเดียวครับเรากลายเป็นคนหนึ่งอ่ะ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็อยู่ภายใต้หรือว่าแอบแอบซ่อนอยู่ในเงามืดคือหมายว่าในเงามืด คือไม่ว่าเขาจะพูดอะไรเขาจะทำอะไรเราก็เอออไปหมดสุดท้ายเราก็เสียความเป็นตัวเองเนาะ คือเราไม่ได้บอกให้คนอื่นเราไปยืนหยัดที่จะต่อสู้หรือว่าแบบเพื่อที่จะแบบว่าไม่ไม่ยอมเสียความเป็นตัวเองอันอันอันนี้ไม่ใช่นะครับเพียงแต่ว่าเมื่อเรามาอยู่ด้วยกันเนี่ยถ้าเราอยากจะให้เข้าใจกันเนี่ย เราจะต้องแบบสามารถที่จะบอกความคิดของเราได้เราชอบอะไรเราไม่ชอบอะไรเราปรับตัวกันแค่ไหนจะเข้านอนกี่โมงเราจะแบบจะไปเที่ยววางแผนการเงินทำทำกิจกรรมต่างๆครับที่ที่เราจะทำด้วยกันได้หรือว่าแล้วเวลาพักผ่อนส่วนตัวของเราเราจะจะ จะเป็นยังไงบ้างในของแต่ละคนแล้วก็การสื่อสารเนี่ยเราจะพูดยังไงซึ่งถ้าเราแบบกลับไปตอนที่เราเคยคุยกันนะครับว่าองค์ประกอบสามส่วน หลักๆถ้าถ้าเราดูเรื่องความสัมพันธ์คือว่าในการแบบสื่อสารที่ดีใช่ไหมครับ good communication แล้วก็มีเรื่องของการที่เราได้มีประสบการณ์ร่วมกันใช้เวลาร่วมกันอย่างเงี้ยก็คือ share experiences and activity เนอะที่เราทำและสุดท้ายก็คือแบบ you time me time ก็คือเวลาส่วนตัวของแต่ละคนถ้าเราอะสามารถที่จะแบบอะไรจัดเวลาให้ทั้งสามส่วนเนี่ยฝึกที่จะพูดดีๆหรือว่าพูดไพเราะต่อกันพูดด้วยความเข้าใจให้เวลาแก่กันและกันมีเวลาส่วนตัวแล้วก็มีเวลาที่มาอยู่ด้วยกันเนี่ยจะเห็นไหมครับว่าบางครั้งมันไม่ราบรื่นนะเพราะบางทีเขาก็อยากจะไปตรงโน้นแหละเราอยากไปตรงนี้บางทีก็พูดไม่เข้าหูกันแต่ว่า ไม่ได้หมายความว่าความรักไม่ดี ดังนั้นก็คือจะกลับไปอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าบางครั้งเรามองหาความราบรื่นในความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะไม่เกิดความเข้าใจก็ได้ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดว่าต้องต้องเข้าใจกันทุกเรื่องทุกเรื่องหรือว่า แทบทุกเรื่องเนี่ยอันนี้ก็อาจจะนำมาปัญหาคือเราไม่จำเป็นจำเป็นจะต้องเข้าใจกันทุกเรื่องก็ได้เนาะเพราะว่าบางครั้งบางเรื่องเนี่ย ด้วยความที่เราก็มี background ต่างกันเนาะแฟนเราอย่างเงี้ยเขาอาจจะแบบเข้าใจมามาจุดนั้นเราก็ฝึกที่จะ เจอเขาเนาะบอกว่าเจอเขาหรือว่าฟังเขาในจุดที่เขากำลังจะอธิบายอยู่แต่เราไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยก็ได้ก็ฟังดูซิว่าเขาว่ายังไงเพื่อเราจะได้เข้าใจเขาเนี่ยมากขึ้นเนาะแต่ว่าถามว่าเราจะเข้าใจกันทุกเรื่องไหมบางทีก็ยากมากเพราะว่าวันเนี้ย เราก็ชอบบางอย่าง เออแต่ก่อนเนาะเราก็ชอบชาเขียวกันใช่ไหมตอนนี้ก็ชอบมา <laughs> เปลี่ยนใจกันไปแล้ว ดังนั้นเนี่ย ใจที่เปลี่ยนไปเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่ารักมันเปลี่ยนแปลงใจที่มันเปลี่ยนไปเพราะว่ามีสภาพแวดล้อมที่ทำให้ต้องคิดต้องพูดหรือว่าต้องต้องแบบพยายามที่จะอะไรอะ ลองวิเคราะห์ต่างๆฮะดังนั้นเนี่ยสิ่งจุดที่เราสามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้คือว่าลองมาฟังซิว่าเขาอะ พูดอะไรเขาคิดอะไรตอนนี้นะวันนี้เป็นยังไงบ้าง ในในการที่เราจะอยู่ด้วยกันนะครับเขาบอกว่า hard conversation เนาะการที่พูด หรือว่าการที่แบบ สามารถที่จะแบบมีบทสนทนาที่มันในเรื่องยากๆอ่ะเรื่องที่มันหนักใจเรื่องที่ไม่กล้าพูดเนี่ยมันเป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ความรักยืนยืนยาวนะและอย่างคือการทะเลาะกัน การทะเลาะกันเนี่ยถ้าเราทะเลาะแล้วก็แบบทะเลาะแบบเขาเรียกแบบมีประโยชน์หรือเปล่าเออทะเลาะแบบเออ เสริมสร้างทะเลาะเสริมเสริมสร้างเนาะคือว่าทะเลาะพอทะเลาะกันแล้วขัดแย้งกันแล้วก็ลองซิว่าเราขัดแย้งกันเรื่องอะไรนะแล้วก็มาตรองดูเนาะไม่ได้ขัดทะเลาะแล้วตบตีกันอันนี้อันนั้นไม่เห็นด้วยทะเลาะแล้วก็บอกว่าเราไม่เห็นด้วยกันจุดไหนแล้วก็ลองมาปรับลองมาดูซิว่าจุดไหนอะที่ทำให้เราทะเลาะกันแล้วเพราะเราทะเลาะกันเรื่องอะอันนี้ครับก็ทำให้ ความรักอะยืนยาวด้วยเนาะดังนั้นเนี่ยจะกลับไปอีกหนึ่งที่เราพูดนะว่าถ้าเราจะมองหาแค่ความราบรื่นในความสัมพันธ์เนี่ย ในส่วนตัวผมคิดว่าอาจจะทำให้ความสัมพันธ์เราอะไม่ได้มี อะไร เอ่อสุขสุขภาวะเนาะหรือว่าไม่ได้ healthy มากครับเพราะว่าบางทีถ้าเรามองหาแค่ความราบรื่นอาจจะมีใครใครใครคนหนึ่งคนในความสัมพันธ์หรือว่าทั้งสองคนอะปิดซ่อนอะไรไว้อยู่เพราะไม่ได้เป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่เนาะเอออห่อหมกชี้นกเป็นไม้ไม้เป็นนกเป็นทั้งหมดอะไรเงี้ยเราอยากจะให้คนที่มาอยู่ด้วยกันนะครับความสัมพันธ์เนี่ยสามารถที่จะคิดสามารถที่จะพูดด้วยด้วยด้วยสุภาพด้วยพูดไพเราะในความคิดของเขาได้และสามารถที่จะแบบบอกอารมณ์ของตัวเองครับหรือความต้องการและความต้องการของตัวเองอะในความสัมพันธ์ได้โดยที่ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเห็นด้วยกันตลอดเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องราบรื่นตลอดครับแต่ว่าสามารถจะคุยกันได้และความเข้าใจเนี่ยไม่ได้มาจากการเห็นด้วยกันในทุกเรื่องแต่ว่าความเข้าใจเนี่ยมาจากเรื่องที่บอกว่าแม้เราไม่เห็นด้วย เราก็สามารถที่จะรับฟังได้อันนี้คือคือสิ่งที่ผมคิดว่าน่าเป็นความเข้าใจที่เราจะมีในความสัมพันธ์อะมากกว่าการเข้าใจกันทุกเรื่องเนาะดังนั้นก็วันนี้นะครับก็ฝากไว้ว่า อย่ามองหาความราบรื่นแค่ความแค่ความราบรื่นในความสัมพันธ์แต่มองหาการที่เราเองอ่ะสามารถที่จะเห็นต่างกันได้ขัดแย้งกันได้เธอชอบอาหารไทยฉันชอบอาหารฝรั่งวันนี้เราจะไปทานตรงนี้ฉันอยากไปเที่ยวไปดูหิมะแต่เธอจะไปปีนเขาอะไรอะวันวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยฉันอยากจะพักผ่อนแต่ว่าเธอจะออกไปข้างนอก เห็นต่างกันได้เลยไม่เป็นไรเลยแล้วก็ขัดขัดแย้งกันได้แต่ว่าขอให้อย่าลืมว่าขอให้ใช้คำพูดที่เพราะๆคำพูดที่แบบเอ่อเหมาะสมไม่ ไม่กระโชกโคกฮากเนาะพยายามที่จะแบบว่า รับรู้อารมณ์เอ่อหงุดหงิดอารมณ์โกรธของตัวเองแล้วก็ค่อยๆมาพูดจากันนะเพราะว่า good communication นะครับการสื่อสารที่ดีเนี่ยเป็นหนึ่งในปัจจัยที่สามารถที่จะให้เราอ่ะอยู่อยู่ด้วยกันได้แม้ว่าเราอ่ะไม่เห็นด้วยกันทุกเรื่องเนาะแล้วก็ส่วนความเข้าใจนั้นที่จริงแล้วนะครับการที่เราจะเข้าใจคนอื่นได้ดีเนี่ยมันจะเริ่มจากการที่เราเข้าใจตัวเองด้วยเนาะถามว่าเราเข้าใจตัวเองได้ยังไงก็ขอแค่ฝึกนะครับว่าเนี่ย รู้ทันความคิดหน่อยซิว่าตอนนี้เราคิดอะไรอยู่แล้วอารมณ์ของเราเป็นยังไงบ้างแล้วถ้าสามารถที่จะคิดต่อไปนี่คือแล้วเราต้องการอะไรเป็นประจำวันเนี่ยเพราะหลายคนเวลาที่ พูดถึงความต้องการตัวเองเนี่ยก็จะค่อยหยุดเพราะว่าไม่แน่ใจว่าเอ๊ะฉันต้องการอะไรแต่ว่าถ้าคนอื่นบอกให้ทำอะไรเนี่ยก็จะทำได้แต่ว่าถ้าบอกว่าเออแล้วเธอต้องการอะไรเธอต้องทำก็บอกไม่ค่อยได้พอเราไม่สามารถที่จะบอกหรือเข้าใจตัวเองได้นะครับตัวนี้ก็จะทำให้คู่รักของเราแฟนเราก็ไม่สามารถจะเข้าใจเราได้เพราะว่าเขาจะเดาใจได้ยังไงนะเพราะเขาไม่ใช่เราดังนั้นลองฝึกนะครับฝึกด้วยการที่จะรับรู้เนาะ ความคิดเนาะรับรู้อารมณ์ของตัวเองแล้วก็ที่สำคัญรับรู้ความต้องการเล็กๆน้อยๆนะครับว่าเราอยากจะได้อะไรความต้องการเนี่ยไม่ได้หมายว่าพอเรารับรู้ความต้องการแล้วเราจะต้องทำทันทีเช่นโอ้เนี่ยเราจะต้องแบบ เราเรารู้ว่าเราต้องการที่จะแบบอะไรนะไปเที่ยวอะไรเงี้ยก็ ไม่ใช่ว่าต้องจัดกระเป๋าทันทีอาจจะต้องรอเวลาคือมันไม่ต้องต้องต้องทำทันทีเพื่อตอบสนองความต้องการแต่ว่ารับรู้เอาไว้เพื่อให้เรารู้ว่าเนี่ยคือหัวใจของเรานะเราชอบแบบนี้เราอยากจะได้แบบนี้อะไรเงี้ยก็ค่อยฝึกกันไปก็โอเคนะครับก็วันนี้ฝากไว้แค่นี้หวังว่าเราจะไม่มองหาความราบรื่นเราจะไม่มองหาความเข้าใจกันทุกเรื่องแต่ว่าเราจะมองหา พื้นที่ที่เราอะสามารถที่จะรับฟังกันและกันแม้ว่าเรามีความคิดที่ต่างกันในความสัมพันธ์ได้เนาะก็ความคิดมันอาจเปลี่ยนแปลงได้นะครับความเข้าใจก็อาจจะมีขึ้นมีลงได้เนาะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าความรักที่เรามีอ่ะมันมันมันไม่ดีเนาะมันยังคงอยู่ตรงนั้นนะก็ความรักนี่แหละครับที่จะช่วยให้เราดูความเป็นจริงได้อย่างเงี้ยความรักหรือว่าความห่วงใยที่เรามีให้กันและกันเนี่ยถ้าเราใช้อย่างแบบเสริมสร้างนะครับ ความรักตรงเนี้ยความเข้าใจตรงเนี้ยเออความความรักตรงเนี้ยความห่วงใยกันตรงเนี้ยจะช่วยให้เราสามารถที่จะเข้าใจกันได้ ในระดับหนึ่งเพื่อที่จะเหมือนกับว่าสร้างเนาะความเข้าใจไปเรื่อยๆ เออต่อกันและกันเนาะก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะเข้าใจตัวเองก่อนเนาะแล้วก็รักตัวเองให้พอนะครับโอเคเนาะมีอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ครับสวัสดีครับ